ต่อต้านยังไงแล้วกูก็พูดเรื่อยไปบอกว่าคนมันจะทำลายชาติ คนชาติไทยเรา ไม่ต้องหาใครมาล้มล้าง มาลบล้างหรอก มันจะล้างเอง นี่แหละคนจะล้างชาติคนจะขายชาติ ทำให้ชาติของเรา ตายไปโดยไม่รู้ตัวตายผ่อนส่งไปวันละเล็กละน้อยเรื่อยไปเรื่อยไปเดี๋ยวมันก็หมดคนก็มีคนกินยามาติดกันแล้วทั้งพระทั้งเณรเถรชี เด็กนักเรียน ทหารตำรวจกินกันหมดทุกตัวคนแล้วกูบอกแล้วถ้าปราบไม่อยู่ เอาไม่ได้ กูบอกว่า อย่าเขียนว่าชาติไทย ไม่ถูก กูต้องบอกว่าเขียนหนังสือก็บอกว่า ทาสไทย ทาสไทย เป็นทาสแล้ว ให้เขียนว่าทาสไทย ก็ให้พรเนี่ยให้ก็ได้นั่นแหละลูกหลานเอ้ยถ้ารักประเทศชาติบ้านเมือง ไปพยายามลดละกันกินยาบ้ากันเถอะเนอเดี๋ยวชาติ ของเราจะอยู่ไม่ได้ ถ้า ปราบไม่อยู่เอาไม่ได้ จะมาเขียนว่าชาติไทยนะเขียนไม่ได้ต้องเขียนว่าทาสไทย เขียนหนังสือไปตรงไหนเขียนว่าทาสไทย ทาสไทยทาสไทย ให้เขียนว่าทาสไทยทาสไทยทาสไทย อยู่ในคุกก็มี ตำรวจเนี่ยตัวร้ายขายดีตำรวจทหารพ่อค้าประชาชน ขายแต่ยาบ้ากันตลอดหลายตลอดไปทั่วไหนทั่วไปอยู่อย่างกูนี่ยังจะรู้ดีเดี๋ยวก็กระซิบตรงนู้นเดี๋ยวกระซิบตรงนี้ทั่วไป กูก็แต่แต่เออเออแหละกูก็เป็นห่วง ประเทศชาติบ้านเมืองเป็นห่วงลูกเป็นห่วงหลาน ถ้ามันเข้าถึงวัดถึงโรงเรียนได้แล้วก็ หมดท่าแล้ว ทุกวันนี้มันเข้า ตำรวจมันก็เข้าแล้วทหารมันก็เข้าแล้ว คือตัวโลภะเขาครอบงำจิตสันดานของมันมันไม่รู้ มันโง่เขลาเบาปัญญาแล้วมันอยากได้แต่เงินอย่างเดียว นะ